อยู่คนสองคนนี่แหละ แต่เด็กเขาเยอะมากนะคะ แต่เรานะ่ะไม่ได้ไปอยู่กับเด็ก แต่เราไปถ่ายเด็กซะเยอะนะคะ แล้วคนเดินไปเดินมาก็มี ก็ยังติดเหลืองนะคะ และความก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะเอาเด็กหรือเสียงพิณเสียงแคนเข้ามานะคะ หลังจากนั้นมามันก็ผ่านผ่านโดยง่าย คือไม่มีอะไรเลย ชั่วโมงก็ไม่เคยลดเลยนะคะ สิ่งไหนที่เขาห้ามเราก็อย่าทำแล้ว วิดีโอของไงข้าวหอมเนี่ย สองพันห้าร้อยกว่ารายการตอนที่ สี่พันชั่วโมงแล้วเนาะ มันมีทั้งภาพซ้ำหรือไม่ซ้ำเราก็ไม่รู้แต่เราตั้งหัวข้อไม่ซ้ำกันนะคะไอ้หอมไม่ได้ตั้งหัวข้อซ้ำกันนะคะ นั่นไง ไปถ่ายที่สวนสยามมันก็ติดลิขสิทธิ์เพราะมันเป็นละเมิดสิทธิของเขาไงคะมันไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะหรือของเด็กก็แล้วแต่แต่มันไปละเมิดสิทธิของเขาแต่หลานอยู่กับเราไม่ผิดเพราะว่าหลานอยู่กับเรานั่งอยู่ที่ตักเราก็ไม่ผิดนะคะแต่เราไปละเมิดสิทธิเขาความหมายก็คือ บางคนเขาจะนุ่งชุดว่ายน้ำใช่ไหมแล้วเราไปถ่ายเอาเขามันก็เหมือนกับเป็นการละเมิดนะคะประมาณนั้นนะคะ คล้ายๆว่าละเมิดสิทธิของเขานะคะ แม้แต่ตุ๊กตาเยอะๆห้าหกตัวที่มาวางรวมกันน่ะ แต่งตัวสวยๆน่ารักที่แม่น้องข้าวหอมเขาส่งมาจากกรุงเทพเนาะมันจะมีแต่แต่งตัวน่ารักน่ารักห้าหกตัวยังหอมกองไว้แล้วก็เอามาถ่ายไลฟ์สดคล้ายๆเห็ดตรงนี้แหละ เขาก็ขึ้นเตือนนะคะว่ามันจะละเมิดสิทธิเด็กเราก็รีบเอาออกนะตอนนั้นก็ไม่ติดเหลืองเขาเตือนก่อนนะแต่ไอ้ไอ้ที่มีพินแคนอะแม่พารวยบอกว่าหน้าจอดำเลยเขาเตือน เลยรีบเอาออกนั่นแหละนั่นแหละมันจะผ่านได้เร็วถ้าเราผ่านการไม่มี พินแคนแล้วก็ผ่านการไม่เอาเด็กเข้ามา มาสุ่มเสี่ยงด้วยเนาะนะคะเพราะไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กเราตั้งแล้วว่าไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กใช่ไหมมันก็ไม่ควรจะมีเด็กถ้ามีเด็กก็ต้องมีเราที่เป็นผู้ปกครองหรืออะไรอยู่ด้วยประมาณนั้นเนาะให้มีผู้ดูแลแต่ถ้าตั้งไลฟ์กับเราก็จะไลฟ์กับเราตลอดชั่วโมงไม่ได้แวบๆนิดนึงไม่เป็นไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เสี่ยงเนาะนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรา เราผ่านจุดนั้นได้ นะคะ มันจะเร็วมาก ถ้าสมมุติว่าเราไม่ผิดอะไรเลยจะไม่โดนลดชั่วโมง พอพอยายหอมเริ่มรู้แล้วใช่ใช่ไหมคะยายหอมก็จะนั่งไลฟ์สั้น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 สักพักหนึ่งพอถึง สามพัน เนาะ ชั่วโมงไม่เคยลดเลยทีนี้ก็ไลฟ์สั้นไลฟ์สั้นไลฟ์สั้นวันละสิบ สิบรอบยี่สิบรอบไลฟ์สั้นยี่สิบไลฟ์สั้นยี่สิบยี่สิบลงสองนาทีขึ้นสองนาทีขึ้นหนึ่งนาทีขึ้นหนึ่งนาทีขึ้น ผ่านโดยที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านนะคะ ขึ้นเตือนคลิปที่สวนสยามเขาเตือนนั่นแหละเขาเตือนเพราะมันจะไปละเมิดสิทธิของคนอื่นแต่ก็ดีที่เขาเตือนนะคะถ้าเขาไม่เตือนเราจะติดเหลืองถ้าติดเหลืองหรือติดแดง เขาจะให้เราขอ partner ยากนะคะถ้าโอกาสนั้นคือเขาให้โอกาสเราครั้งแรกแล้วคือติดติดเตือนเฉยๆถือว่าไม่ติดเหลืองนะคะ พยายามเข้าหลังบ้านบ่อยๆ ตรวจดูบ่อยๆ ว่าอันไหนติดเหลืองติดแดงนะคะ ติดเหลืองก็รีบลบนะคะ ติดแดงก็รีบลบ แต่ยายหอมนะไม่ค่อยติดเหลืองติดแดงนะ มีเตือนครั้งสองครั้งแล้วก็จบ ก็เลยขอ partner ง่าย โอกาสที่จะได้เหรียญเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราติดบ่อยๆ โอกาสขอยากก็ได้ยินได้ยินคุณเคนดงนาว่าบอกมาเนาะนะคะ ตอนนี้ยายหอมก็ผ่านมาได้หนึ่งเดือนนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะนะคะ เพราะว่า จบจริงๆที่วันที่สิบห้าเมษาคือปิดปิด สี่พัน ไปเลยที่ สิบห้า เมษายนนะคะ สิบห้า เมษายนนี่คือปิดชั่วโมง สี่พัน แล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมายายข้าวหอมถึงได้มาขอสมัครเพราะยายหอม ขอบคุณคุณสุชาติเด้อขอบคุณคุณสุชาติมากมายสวัสดีทุกช่องสวัสดีคุณสุชาติค่ะนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมี ลมในช่องเยอะนะคะส่วนมากจะเป็นลมบนนะคะหลังจากที่มาไลสั้นไลสั้น แล้วก็ผ่านการเก็บเหรียญมาก็จะเป็นไลสั้นเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ให้สร้างเพิ่นมาติดโทรทัศน์เพราะว่าบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์มาเป็นเดือนแล้วหลังจากย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ บ้านหลังข้างล่างก็ว่าสิรีโนเวทเอ่ออาจจะมีโอกาสข้างหน้าเฮ็ดเป็น ถมดินขึ้นมาใหม่มันต่ำน้ำมันไหลเข้าบ้านนะคะก็เลยเฮ็ดใหม่ความหมายนะอาจจะมีโอกาสรีโนเวทเฮ็ดใหม่ ก็เลย เอาขึ้นมาอยู่ชั้นบนก่อนเพราะว่าข้างล่างน้ำมันไหลเข้าไปเฮาอยู่ในกลางหมู่ เวลานั้นน้ำมันไหลเข้าไปครึ่งบ้านมันเสี่ยงเนาะนะคะก็เลยทำขึ้นมาใหม่อีกหลังนึงแล้วก็ยกตู้เย็นยกอะไรขึ้นบ้านหลังนี้เนาะนะคะช่างก็เลยมาทำให้ขอบคุณคุณสุชาติ Channel สองเด้อนะคะขอบคุณคุณกระติบทนทานเนาะนะคะคุณสุชาติก็ น่ารักได้ตลอดเหมือนกันเนาะนะคะขอบคุณกระติบเนาะนะคะอ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อยายข้าวหอมกะ มีโอกาสได้เอ่อ ได้ไปเก็บเห็ด